พอได้ ว่าที่แรกว่าจะให้ไก่ชาก็เลยเอามาผสมอย่างละครึ่งครึ่ง พอดีสูตรนี้ พอดีเขาเรียกอะไรวะ เนี่ย มันเป็นดินทราย เอามาผสมกับผสมตัวเมีย อันนี้ก็
อืม
ห่อไว้ เวลามันสุกแล้วมันจะร่วง มันหวานหมดก็จะคาบหนีหมดแล้วเราก็จะไม่ได้ก็ต้องเอาผามุงมาห่อไว้
ก็ทักมาถามเมื่อเช้านี่แหละวันนั้นมาก็ว่าจะคุยเรื่องนี้แหละแต่พอดีติดงาน
เหมือนจุลพล ตอนเล็กๆมันก็เหมือนจุลพลอย่างเขาว่าจริงๆแหละเนี่ย ใบมันจะแดงแดงแดงมาก พอใหญ่ไปสักพักหนึ่ง มันก็จะออกขาวๆเหมือนหนุมานออกศึก พี่ก็เลย ยัง
แรกเริ่มเดิมทีนะครับพี่ทำอาชีพอะไรครับ
ทำเห็ดฟางจ้ะเป็นลุงเห็ดฟางขายเห็ดฟางที่แรกเลยก็จะมีรถเขามารับ แล้วที่นี่ ตรงนี่หนึ่งสองสามสามโรงเรียงกันอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บฟืนแล้วอบ แล้วที่นี่ลูกชายใหญ่น่ะ มันป่วย แล้วแฟนพี่น่ะต้องทำคนเดียวก็เลยต้องละ ทำคนเดียวไม่ไหวเพราะว่าพี่ต้อง ไปนอนเฝ้าลูกอยู่โรงพยาบาล แล้วก็ฟืนมันก็หายากนะ พอฟืนอะตรงหัวไหล่ปลายนาก็ไปตัดมามืดที่นี่ก็หาไม่มี พอหาไม่มีเราก็เลยเปลี่ยน ขายหมดประมาณเดือนกว่าๆขายหมดเลย
ประมาณกี่ต้นพี่
โอ้ กี่ไม่รู้ กี่ร้อยต้นนะ
ถึงพันไหมครับ
เป็นพันต้นได้เลย
พี่ขายไปต้นเท่าไหร่
พี่ขายส่งต้นละ100ต้นละ150ต้นละ200แล้วแต่พันนะแล้วแต่พันต้นละ250ก็มีต้นละ500ก็มี
ขายหมดภายในเดือนครึ่ง
เดือนครึ่ง เนี่ยไอ้ที่เป็นร่องตรงเนี้ย เต็มหมดเลยนะ
เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณครึ่งงานนี่แหละจ้ะ พี่ขายหมดเลย ที่พอพี่ขายหมด ดีใจมากเลยได้เงินก่อนถือเงินก่อนแบบ ได้เงินหลายบาทนะเกิดมาไม่เคยถือเงินได้
ประมาณกี่บาทครับเดือนเดือนหนึ่งที่เราขายเราคิดว่าเราได้ยอดประมาณเท่าไหร่
โอ้ ได้หลักแสนอยู่จ้ะได้หลักแสนอยู่
ก็คือขายได้ทุกวันมีลูกค้าเข้าทุกวัน
จ้ามีลูกค้าเขาทุกวันก็จนมันหมดพอมันหมด พอบอนที่เราผ่าหมด แล้วที่ไอ้ฟังนี่เนี่ยที่เก็บแม่พันธุ์ไว้เอาไว้ผ่าเอาไว้ให้มันลงหัวแล้วพี่ก็จะผ่าอีก
ก่อนหน้านี้คือตอนทำโรงเห็ดเนี่ยพี่ได้เดือนหนึ่งพี่ได้อยู่เท่าไหร่ครับ
ดูประมาณโรงนึงก็จะได้10,000หักต้นทุนออกก็จะเหลือประมาณ5,000สามโรงก็ประมาณ15,000ประมาณนี้นะ
ตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนโรงเห็ดฟางเป็นโรงบอนสีไปแล้ว
พี่ลื้อออก พี่ลื้อโรงเฮ็ดออกอันนี้ก็เป็นผาคุมโรงเฮ็ดอันนี้ก็สแลนก็คุมโรงเฮ็ดอันนี้ก็เสาโรงเฮ็ดก็ลื้อออกแล้วก็มาทำใหม่เลยเอามาทำเป็นโรงบอนไอ้ผาปูนี่ก็ผาโรงเฮ็ดทั้งนั้นเลยเอามาปรับใช่ของเราปรับใช่ไปก่อน
ถือว่าเปลี่ยนชีวิตเลยไหมครับพี่บอนสีเรา
ก็เปลี่ยนเป็นพลิก หน้ามือ พลิกเลยนะพลิกเลยนะแบบกระแสมันมาแบบ
สวนทางกับโควิดไหมครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ตรงโอ้ ตอนโควิดมารอบแรกนะ อย่างลำบากเลยเด้อตลาดนัดปิดเพราะว่าพี่น่ะ ขายของตลาดนัดพอตลาดนัดปิดนี่จอดเลยเราจะไปยังไงเรา ไปจอดขายตามข้างทางนะไม่ใช่ว่าเราไม่ดิ้นรนนะเราไปจอดขายตามข้างทางนี่ มันไม่ค่อยมีรถจอดนะเรายอดอย่างเราขายวันหนึ่งได้สมมติว่ายอดเราได้1,000อย่างนี้นะ แล้วมันก็ได้เหลือ200 300อย่างนี้นะเราต้นทุนล่ะ ถ้าเราได้1,000นะเราอยู่ได้นะเราหักทุนหักกำไรเพราะเราอยู่บ้านนอก เราทำไร่ทำนาเราก็ยังมีเขากินใช่ไหมเราก็ไปตลาดนัดแล้วก็ ซื้อกับเขามาแล้วก็ ใช่ประหยัดประหยัดเราก็อยู่ได้พอมีเหลือให้ลูกไปโรงเรียน